โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดนผมวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage เช่นเคยผมนะขออภัยที่เสียมารยาทไปช่วงต้นคลิปผมกะว่าจะไม่ไอแล้วนะตอนนี้ก็กลับพยายามจะปรับอยู่คอเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้นนะผมก็ พยายามจะไม่ไอนะครับผม แต่มีคนบอกว่ามันกลายเป็นแบบว่า อะไรอะ target เปิดช่องไปแล้วอะ target เปิดคลิปอะ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะผมนะโอเคเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยนะผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมกะว่าวันนี้จริงว่าจะไม่มีคลิปลงแต่กลายเป็นว่าช่วงนี้มีคลิปให้ลงเรื่อยๆเลยแล้วกันนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้อัปเดตเพิ่มเติมของตัวเกมนะผมเป็นในส่วนของตู้พิเศษ summon นะครับผมเป็นตู้การันตีห้าดาวหกดาวนะผมของตัวนารูโตะอุซุมากินะผมนะ เป็นตู้ฉลองอุซุมากิเอ่อ ช่วงก่อนจะเข้าสู่ birthday อุซุมากิที่จริงมันก็อีกนานนะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นตู้พิเศษเฉยๆนะผมชิโนบิเอ่อ โอเคข้ามไปแล้วกันนะก็เป็นในส่วนของตู้การันตีนะผมนะสาม step นะครับผมโอเคมีทั้งหมดห้าราวด้วยกันนะครับผมนะโอเคแล้วก็ในแต่ละราวก็จะมีส่วนของกุญแจอัพตัวละครนะผมในส่วนของคุรามะลิง โหมดอ๋อนินจาโท บวกอุปกรณ์คือในราวที่หนึ่ง step ที่สามจะได้ในส่วนของอุปกรณ์สี่ดาวของนารูโตะร่างคุรามะลิงโหมดในส่วนของราวที่สอง step ที่สามจะได้ในส่วนของอุปกรณ์นินจาของเซเว่นโฮคาเงะอ๋ออุปกรณ์เจ็ดอุปกรณ์สี่ดาวของนารูโตะนะครับผมนะ step ที่สองได้หกดาว ฮะ นำในราวที่สามนะผม step ที่สามจะได้ส่วนของห้าดาวนินจาโท อิจิราคุราเมง โอ้ shit นะผมราวที่สามมันเท่าไหร่วะราวที่สามมันแปดสามยี่สี่เอ่อ สองพันหกร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมนะราวที่สาม step สามอยู่ที่สองพัน ห้าร้อยหกสิบเพชร เอ้ยสองพันหกร้อยห้าสิบเพชรนะผมขออภัยได้ในส่วนของชามอิจิราคุซึ่งถ้าตามราคาปกติอยู่ที่หนึ่งพันอ่าห้าสิบบาทหรือเปล่านะจะได้ในส่วนของอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์มันเนี่ยเป็นสล็อตสามช่องบวก เอช พี หนึ่งพันห้าสิบแล้วก็ เอ ที เค เจ็ดร้อยสามสิบนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ในส่วนของราวที่สี่ในส่วนของอุปกรณ์เอ่อหกดาวนินจา เต็มการ์ดการ์ดหกการันตีหกดาวเหรอผมไม่ชัวร์นะแล้วก็ step หนึ่งสองเป็นในส่วนของกุญแจสามสี่เนี่ยจะดีหน่อยเพราะว่าเป็นในส่วนของกุญแจทั้ง step หนึ่งและสองเลยแล้วก็ส่วนอันที่ห้าที่ห้านะผม step ที่สามเป็นในส่วนของ อี เอ็กซ์ เจ็ด อ๋อการันตี อี เอ็กซ์ เหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงตัวตู้นะครับผมเป็นตู้แบบ step up อย่างที่ได้บอกไปส่วนในราวที่หนึ่งนะผมต้องบอกการสุ่มครั้งแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะผมนะโอเคละ step ที่หนึ่งนะผมก็จะเป็นในส่วนของแบบการ์ดปกตินะครับผม step ที่สองก็จะเป็นในส่วนของ อ่าการ์ดปกติตามเคยแต่ว่าจะลดจำนวนการ์ดลงมานะครับผมนะแล้วก็ใน step ที่สามจะเป็นแบบการันตีนะผมหนึ่งใบก็คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ ซุจะมีส่วนของนารูโตะร่างโฮคางินะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวของนารูโตะร่างอ่า อะไรนะ Six Passing Mode Light นะผมร่าง Light นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้าดาวก็จะเป็นในส่วนของร่าง อ่าเดิมๆลงไปเลยมีครบนะครับผมแต่ว่าจะเป็นส่วนของรีคิดซะมากกว่าอ่ะก็มีนี่หว่านี่ไงมีของอันแรกนะผมนะนารูโตะก็มี ห้าพัน บาแลกแล้วก็มีส่วนของไทเบสบอมอันแรกด้วยก็เป็นการันตีนะผมถ้าเกิดใครได้อันล่างๆนี่ก็ขอขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันแต่ตู้นี้สุ่มไม่แพงนะผมอยู่ที่เอ่อหนึ่งพัน หนึ่งพันเพชรพอดีนะผมนะโอเคตัวตู้นะผมมีในส่วนของเหรียญเมดอนซึ่งมันไม่การันตีเอ่อในส่วนของการเอามาแลก ulti เพราะ ulti มันการันตีจากการสุ่ม step ที่สามอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของตัวเหรียญเมดอนที่เราได้เนี่ยสามารถเอามาแลก skill card ได้นะผมในส่วนกรณีที่เราสุ่มไม่ได้ก็จะมีในส่วนของดาวกระจายกงจักรหมึกนะผมนะผ้าละลายน้ำแข็งนะผมนะอ่าของร่าง ไนท์ไทนะครับผมแล้วก็ร่างคุรามะลิงในส่วนของดาวกระจายกงจักร skill ตบอ่าของนารูโตะร่างไลท์ก็มีนะผมนะของโตโฮคาเงะ skill เทพเจ้าก็มีนะผมคืออันนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครที่มีนารูโตะรุ่นเจ็ดแต่ไม่มี skill นี้ถ้าเกิดคุณมี หนึ่งพัน เพชรเอ้ยถ้าเกิดคุณมีแปดร้อยห้าสิบเพชรผมแนะนำให้สุ่มให้ได้สาม step เพราะว่าหนึ่งมันคือ step ที่สามเนี่ยมันถือว่าคุณได้เพราะว่ามันการันตี ulti ใช่ไหมและสองคือต่อให้คุณเอ่อไม่ได้ของที่คุณต้องการเนี่ยแต่คุณได้เหรียญสามสิบเหรียญคุณสามารถเอาเหรียญมาซื้อ skill นี้ได้เพราะมันเป็น skill ที่ดีมากมันเป็น skill ที่โหดที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้ในปัจจุบันเพราะหนึ่งคือมันทำให้นารูโตะรุ่นเจ็ดเนี่ยเป็น iframe ตลอดเวลาที่ใช้งาน skill recover เอช พี ซี พี พร้อมกับการสถานะทุกอย่างนะผมนะคือมันเป็น skill ที่เทพที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็แนะนำว่าให้มีหรือใครมีแล้วแต่ไม่มี skill นี้ก็ควรมีเพราะมันเป็น skill ที่ทำการอ่า อะไรนะชะงักศัตรูได้ในการใช้งานนะผมก็ถือว่าดีมากพร้อมลดเกราะด้วยนะครับผมก็คือมัน combo กันได้ดีแหละตู้นี้ผมก็ตาม detail ก็ได้เปิดไปให้ดูแล้วนะครับผมนะอ่านิดนึงแล้วกันผมเสริมแล้วกันส่วนตัว detail เนี่ยคือมันจะมีส่วนของ step แรกเนี่ยมันปกติสามร้อยเพชรใช่ไหมแต่การสุ่มครั้งแรกเนี่ยนะผมของตู้นี้ในราวที่หนึ่งนะผมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร step สอง สามร้อย step สาม สี่ร้อยนะผมเป็นทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบเพชรนะผมก็คือผมบอกไปว่าใครมีแปดร้อยห้าสิบเพชรผมแนะนำว่าควรจะสุ่มนะเพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ในส่วนของตัวอ่าเมดอนสามสิบเหรียญเอาไปแลก skill card ได้พร้อมกับกุญแจอีกสิบดอกแล้วก็ในส่วนของ point อีก สามพัน นะครับผมนะสำหรับรอบแรกนะผมนะแต่ว่าในส่วนของรอบสองเนี่ยในรอบสองก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นินจาแล้วถ้าเกิดใครอยากเปิดต่อก็จะเป็นทีละ หนึ่งพัน เพชรนะผมนะ หนึ่งพัน เพชรคือการันตีนะผมการันตีหนึ่ง ulti นะผมก็คือสาม step นั่นเองอาจจะอาจจะฟังดูงงๆนะผมเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณเปิดครบสามครั้งในครั้งแรกนะผมนะจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเพชรแล้วก็ต่อไปสามครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ หนึ่งพัน เพชรแทนก็ถือว่าครั้งแรกมันลดให้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมนะต่อมาในส่วนของนอยติกตัวที่สองนะผมเป็นอัปเดตเพิ่มเติมของตัวที่คนถามหาอ่ะเดี๋ยวเราขอขั้นนิดนึงอาชิโนบิเซลนะผม return เป็นในส่วนของการ์ดนารูโตะสีม่วงกับสีเหลืองนะครับผมนะก็เป็นในส่วนของตอนที่เอ่อนารูโตะร่างไว้มาแล้วก็ในส่วนของนารูโตะร่างโฮคาเงะรีคิดเจ็ดดาวนะครับผมนะใครไม่มีก็ไปซื้อได้ผมซื้อแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นินจาโทช้างจิราคุนะครับผมนะเป็นในส่วนของช้างอุซุมากิที่คนหลายคนถามหา ถามว่าไอ้ charm นี้ใช้กับร่างไหนได้บ้าง มันใช้ได้กับนารูโตะทุกร่างในเกมนี้เลยนะผมตั้งแต่ร่างร่างธรรมดานะผมร่างโหมดเซียนร่างรุ่นเจ็ดร่างคุรามะ Link Mode ร่าง Six Path Sync Mode อ่า Night Tide จักระโหมดแล้วผม Six Path Sync Mode Light แล้วก็ร่าง Spirit Warrior นะครับผม Warrior Spirit นั่นแหละ <laughs> นะครับผมนะ ก็สำหรับตัวอันนี้นะผมจะได้ เอช พี อยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมนะสองช่องนะผมนะ มันมีทั้งหมด ห้า สล็อตด้วยกัน ตัวสล็อตเนี่ยมันไม่ได้เป็นให้เราแบบว่าเอามาอัพนะคือเราต้องสุ่มว่าเราจะได้ status ยังไงนะครับผมนะ แต่ status สูงสุดของตัวนี้นะผมนะอ่าช่องแรกจะได้ เอช พี ห้าพัน ช่องสอง เอช พี อีก ห้าพัน ช่องสาม เอ ที เค สองร้อยสิบสี่ ช่องที่สี่ เอ ที เค อีก สองร้อยสิบสี่ แล้วก็ช่องที่ห้า ซี พี ห้าร้อยนะครับผมนะ ถ้าเกิดเอาแบบประมาณว่าเพียวๆเลยปกติเราจะได้อยู่ที่ เอช พี ประมาณ สามถึงสี่พัน สองช่องเราจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับผมนะ และ เอ ที เค เราจะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่า ซี พี ประมาณ สามร้อย กว่าก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากนะ เอช พี แปดพัน เอ ที เค สี่ร้อย กับ ซี พี อีก สามร้อย ถ้าเกิดคุณใส่ เอช พี แปดพัน เนี่ย สี่ช่องนะครับผมนะ แปด สี่ สาม หก สามหมื่นหก เลยนะ เอ ที เค อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกประมาณพันกว่าๆแล้วก็ ซี พี อีกประมาณ พันสองร้อย ถือว่ามันคุ้มมากนะ ถ้าเกิดคุณใส่อันนี้สี่ช่องเนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะผมก็แนะนำว่าควรหากัน แต่ว่ามันเป็นอีเวนท์ที่สำหรับสายเติมอ่ะยังไงอ่ะ คนที่มี flame สี่อ่ะมันถึงจะสบายนะผมนะ กิจกรรมมีสองด่านด้วยกัน ด่านแรกเป็นในส่วนของการแจกเพชรเฉยๆนะครับผม สิบ เพชร แล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนการอัพปลดล็อกเป็น เซเว่น star นะครับผมนะ ใครที่ยังไม่มีตัวไหนก็ไปปลดย้อนหลังกันได้นะผม ในส่วนของตัวที่สองก็เป็นในส่วนของตัวอัพอุปกรณ์นินจาในการสร้างของนะผมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเล่นหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะลองแบบสุ่มให้ดู ใช้ตัวละครโบนัสนะครับผมแนะนำนะ มันจะได้กล่องทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กล่องนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวด่านไม่มีอะไรมากครับผมตัวด่านจะมียันอยู่สองอัน ซึ่งในตัวตัวยันเนี่ยมันจะมีอ่านินจา drop ออกมาอ่า summon ออกมาเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเลยนะผมนานอยู่เวลาหนึ่งอ่ะมันมีเวลาให้สามสิบวิเราก็ต้องเคลียร์ยันให้จบนะครับผมอ่าผมลบ cooldown skill ออกเลยแล้วกันนะผมนะ เพราะว่ามันจะทำให้ใช้งานดีมาก ย้ำว่าคนจะทำแบบนี้ได้ต้องมีนารูโตะ ulti เวลแปดนะผมร่างโฮคังเอง <laughs> พวกมันจะเป็นอะไรที่เกรียนมากอะ รำคาญนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยกัน จบแล้ว เกรียนไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าเอาให้เล่นรอบเดียวก็จบก็พอแล้วครับผม แต่ประเด็นคืออยู่ตรงนี้แหละครับผม เพราะว่ามันต้องใช้ตัวละครโบนัสในการเอากล่องใช่ไหม กรณีที่เรากดสุ่มเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะได้มากแค่ไหน เพราะขนาดผมเอาตัวโบนัสมาเล่นนะ ดูดิ ได้สมุดมาสองเล่มอ่ะ แล้วคิดดูถ้าเกิดผมสุ่มข้ามนะ ผมใช้หัวใจข้ามโดยการใช้เฟรมข้ามเนี่ย มันจะขนาดไหนกัน เดี๋ยวผมจะลองทั้งสองอย่าง ทั้งการใช้ตั๋วสีทองสุ่มข้าม แล้วก็ในส่วนของแบบหัวใจสุ่มข้ามนะครับผมนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า กี่นาทีแล้วเอ่ย เก้านาทีเหรอ เสียเวลาไปนิดนึงแฮะ โอเค เริ่มกันที่ผมจะใช้แบบตั๋วสุ่มก่อน ผมมีตัวสีทองอยู่ สามสิบ ใช่ไหมผมจะใช้ สิบ ใบปั๊บ ว้าว ไม่ได้อะไรเลยเยอะจริงๆ ผมจะใช้หัวใจเอาสักร้อยหนึ่งแล้วกันไป ไม่ได้อะไรเลย ชัดเจนนะผม ไอ้ด่านหาเวนี้มันต้องเล่นด้วยตัวคุณเอง คุณจะกดข้ามไม่ได้ต่อให้คุณมี install achieve มันก็ไม่ได้ นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับพวกสายเติมที่มีเฟรมสี่ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย รวมถึงผมด้วย <laughs> โธ่เวรกรรม เอาเป็นว่าต้องไปนั่งเล่นกับคุณผู้ชมเลยครับผม <laughs> พยายามเข้าทำสำหรับการเก็บชามอิจิราคุก็นั่นแหละ status มันดีไง มันเลยถึงแบบว่า อ่า ถึงให้เราเล่นด้วยตัวเอง <laughs> ไม่งั้นมันจะเหมือนของมาดาระนะ เพราะว่าของตอนรอบมาดาระเนี่ย มันทำง่ายมาก มันแบบแป๊บเดียวอะทำกัน อ่า เป็นสิบ สิบ ยี่สิบ อันอะ แต่รอบนี้ก็คือ status เหมือนกันแฮม status อยู่ที่ อ๋อ ของมาดาระเน้น เอช พี เอช พี สาม ช่องเลย เอ ที เค สอง ช่อง แต่ของนารูโตะเป็น เอช พี สอง ช่อง เอ ที เค สอง ช่อง แล้วก็ ซี พี หนึ่ง ช่อง โอเค ก็ถือว่า balance ดี เหมาะกับสีม่วงนะครับผมนะ เป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ก็ไปเล่นเอากันผมสำหรับในส่วนของด่านช้างอิจิราคุมีเล่นได้ไม่จำกัดทุกวันนะผมเล่นได้ทุกวันเลยนะครับผมนะ เล่นได้ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็ไม่มีจำกัดจำนวนครั้งนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ตามอัธยาศัยเอาที่สบายใจ ขยันสร้างกัน ซึ่งประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเราเล่นแบบยังไงอะเราก็ต้องเล่นเองอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือต้องมาสุ่ม status อีก มันจะชิบหายตรงนี้ครับผม มันยากตรงที่ว่า เอ้ย เรากว่าจะเล่นได้ครบมาสิบเล่มเนี่ย แม่งต้องมาสุ่ม status อีกอะ มันชิบหายตรงนี้แหละครับผมนะ เพื่อนก็เอาเป็นว่าพยายามเข้า ผมแนะนำได้แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs> ไปเลยครับ